ซีดีธรรมบรรยายชุด เล่าเรื่องให้โยมฟัง ชุดที่หนึ่ง โดย พระพรหมคุณาภรณ์ ป.อ.ปยุตฺโต วัดญาณเวศกวัน ตำบลบางกระทึก อำเภอสามพราน จังหวัดนครปฐม เรื่องที่สี่ วัดเวฬุวัน จากปัจจุบันสู่อดีต บรรยายเมื่อช่วงวันที่ 24 กันยายน ถึง 8 ตุลาคม พุทธศักราช 2528
เจริญพรขออนุโมทนาโยมขณะนี้ คุณโยมก็มานั่งอยู่ในบริเวณ สวนไผ่หรือที่เรียกชื่อเป็นทางการว่าสวนเวฬุวัน ในพุทธมณฑล สวนเวฬุวันนี้ทางการได้สร้างขึ้น เพื่อเป็นอนุสรณ์ ถึง สวน ในพุทธกาลที่มีชื่อเดียวกันคือวัดเวฬุวัน ตั้งอยู่ที่เขตเมืองราชคฤห์ อันเป็นเมืองหลวงของแคว้นมคธ เป็นวัดแห่งแรกในพระพุทธศาสนา เพราะฉะนั้นก็นับว่าเป็นสถานที่สำคัญมาก พระพุทธเจ้ามาประทับจำพรรษาที่สอง เพราะว่าพรรษาแรกนั้นได้เสด็จไปที่เมืองพาราณสี แล้วได้ไปโปรด พระเบญจวัคคีย์แล้วก็ได้ปฐมสาวกณที่เมืองพาราณสีนั้นพระพุทธเจ้าได้ทรงส่งสาวกชุดแรก ออกประกาศพระศาสนา ส่วนพระองค์เองนั้นก็ได้เดินทาง มาจากเมืองราชคฤห์นี้ ได้โปรดชฎิลแล้วก็เข้ามาที่เมืองราชคฤห์ ได้โปรดพระเจ้าพิมพิสารพระเจ้าพิมพิสารก็เป็นกษัตริย์พระองค์แรกที่นับถือพระพุทธศาสนา แล้วพระพุทธเจ้าก็เสด็จเข้ามาประดิษฐาน พระพุทธศาสนาที่เมืองราชคฤห์นี้ ในแว่นแคว้นมคธ ก็ถือกันว่า แคว้นมคธนั้นเป็นดินแดนสำคัญ เป็นที่พระพุทธเจ้าประดิษฐานพระพุทธศาสนา และพระพุทธศาสนาก็ได้มีความเกี่ยวพันกับแคว้นมคธตลอดมาจนกระทั่งถึงสมัยพระเจ้าอโศกมหาราช พระเจ้าอโศกมหาราชก็ถือว่าเป็นกษัตริย์ของแคว้นมคธได้เหมือนกัน ครองอยู่ที่เมืองปาตลีบุตรซึ่งเป็นเมืองหลวงอีกแห่งหนึ่งของแคว้นมคธเป็นเมืองหลวงในสมัยหลัง และพระเจ้าอโศกมหาราชนี้ก็ได้ฟื้นฟูพระพุทธศาสนาเป็นการใหญ่ มีย้อนกลับไปกล่าวถึงเวฬุวัน เวฬุวันมีความสำคัญ ในพระพุทธศาสนา มากนอกจากเป็นที่พระพุทธเจ้าเสด็จจำพรรษา แล้วก็ได้แสดงธรรมแล้วก็มีความสำคัญโดยเฉพาะอย่างที่กล่าวเมื่อกี้ ประการที่หนึ่งก็เป็นวัดแรกในพระพุทธศาสนา ชื่อเต็มนั้นเดิมเรียกว่าเวฬุวันกลันทกะนิวาปะ หรือเวฬุวันกลันทกะนิวาปัสถาน แปลว่าสวนไผ่เป็นที่พระราชทานเหยื่อแก่กระแต แสดงว่าที่สวนไผ่หรือเวฬุวันเดิมในสมัยพุทธกาลนั้นคงจะมีกระแตชุมมาก เป็นพระราชอุทยานของพระเจ้าพิมพิสารมาแต่เดิมถวายแก่พระพุทธเจ้า ส่วนเวฬุวันแห่งนี้ยังไม่ทราบว่าจะเริ่มมีกระแตหรือยัง อันนี้ก็อาจจะยังเป็นลักษณะที่แปลกกัน นี่นอกจากความสำคัญที่เป็นวัดแห่งแรกแล้วก็ยังมีความสำคัญอีกประการหนึ่งในประวัติศาสตร์พุทธศาสนา คือเป็นที่ประชุมจาตุรงคสันนิบาต อันเป็นที่กำเนิดของวันมาฆบูชา คุณโยมทุกท่านก็จำได้ถึงวันมาฆบูชาวันมาฆบูชาก็เกิดที่วัดแห่งนี้ ตามเรื่องว่า วันนั้นพระพุทธเจ้า ตอนกลางวันเสด็จประทับที่ เขาคิชกูฏ ที่พระคันธกุฎีโยมก็ลองนึกออกแล้ว ก็อยู่ในเขตเมืองราชคฤห์เหมือนกันแต่อยู่ห่างกัน คนละ อยู่ที่ภูเขาที่เวฬุวันนี้อยู่เป็นพื้นราบ พระพุทธเจ้าแสดงธรรม ตอนบ่าย โปรด ทีฆนขปริพาชก แล้วพระสารีบุตรก็นั่งฟังพระสารีบุตรก็อยู่ที่ถ้ำสุกรขาตานะ ได้ฟังพระธรรมเทศนาที่พระพุทธเจ้าแสดงแก่ทีฆนขปริพาชก และพระสารีบุตรก็ได้บรรลุอรหัตผลเป็นพระอรหันต์นั่นละวันเดียวกัน ตอนกลางวันพอตอนเย็นพระพุทธเจ้าก็เสด็จลงจากเขาคิชกูฏ ไปที่เวฬุวัน แล้วที่เวฬุวันนั้นวันนั้นซึ่งเป็นวันเพ็ญเดือนสาม พระอรหันตสาวกจำนวน 1,250 องค์ได้มาประชุมกันโดยไม่ได้นัดหมาย เป็นโอกาสอันเหมาะพระพุทธเจ้าก็เลยได้แสดง โอวาทปาติโมกข์ที่เป็นคำสอนหลักของพระพุทธศาสนาหรือหัวใจพระพุทธศาสนา แก่พระสงฆ์จำนวน 1,250 รูปนั้น ในท่ามกลางบรรยากาศที่มีพระจันทร์เต็มดวง แสงสดใสสีนวล อันนี้ก็เป็นประวัติการที่สำคัญเกี่ยวกับพระเวฬุวัน วันนี้โยมก็ได้มานั่งในสถานที่นี้แล้วก็เลยขอเชิญน้อมใจกลับไปรำลึกถึงพระพุทธเจ้า ที่ได้แสดงธรรมในวันมาฆบูชานั้น แม้ว่าวันนี้จะไม่ใช่วันมาฆบูชานั้นแต่เราได้มาในสถานที่ที่ได้สร้างขึ้นเพื่อเป็นอนุสรณ์ ถึง สถานที่อันสำคัญในทางพระพุทธศาสนาแห่งนั้น เมื่อน้อมจิตไปแล้วจิตใจก็จะสะอาดผ่องใสสงบได้ปีติ การที่ได้ปีติ มีความเอิบอิ่มใจ มีจิตใจสงบมีความร่มเย็นทั้งในทางใจและก็ได้ความร่มรื่นของสถานที่เป็นทางกายด้วย ก็เป็นเครื่องนำมาซึ่งความสุขความเจริญงอกงาม พระพุทธเจ้าตรัสว่าการทำใจให้ผ่องใสได้ ด้วยมีจิตที่เป็นกุศลนั้นแม้ชั่วครู่ขณะเดียวก็เป็นบุญอย่างมาก ก็เป็นเครื่องที่นำเข้าสู่ความงอกงามในพระธรรมคำสอนของพระองค์ยิ่งขึ้นไป วันนี้อาตมาภาพก็ขออนุโมทนาโยมที่ได้อุปถัมภ์ ได้ให้โอกาสอาตมาภาพมาเยี่ยมสถานที่อันร่มรื่นอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ขอ โยมทุกท่านจงได้รับพลานิสงส์อันเป็นบุญเป็นกุศลเริ่มแต่ในจิตใจที่ผ่องใสเอิบอิ่มนี้ แล้วก็ได้เจริญงอกงามในพระธรรมของพระพุทธเจ้ายิ่งยิ่งขึ้นไปโดยทั่วกันทุกท่านเทอญ